เราจะมารีวิวสวนพุทรานะคะ พุทราน้อย จัสมิน จัสมินมาดู โอ้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
หนูก็เคยมาเด็ด
หนูก็เคยมาเด็ดแล้วลูก เอ้าหล่นเลย ป้าต๊อกทำหล่นเลยนั่นลูกเล็กๆ ไปดูสิ อร่อยไหมคะ สวนนี้คือสวนอะไรคะ
สวนบักสีดา
สวนบักสีดา เออ บัดนี้ เขาเรียกว่าบักพุทราไม่ใช่เหรอ เขาเพิ่งรดน้ำ นะ
ป๊าป๊าบอกว่าให้เด็ดอันเหลืองๆ
เออ ให้เด็ดอันเหลืองๆ อันที่ไม่เหลืองมันก็ไม่สุก โอเค อันเหลืองๆ เก็บทุกวันนะจ๊ะ